ที่เดินลงมานี่ไอ้ด่างวิ่งตามมาผมตกใจหมดขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่พระธาตุอินแขวนนะครับจังหวัดลำพูน นี่ก็ตอนนี้ก็มาถึงด้านหน้าแล้วครับนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะเข้าไปกันเนาะก็คือจะอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ นี่ ช่องที่จะไปอะครับก็คือพระธาตุอินแขวน จังหวัดลำพูนในโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะจะมีรูปร่างภูมิทัศน์ สภาพอากาศจะเป็นยังไงครับวันนี้ก็เวลานี้ก็ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆแล้วครับที่ผมมาเนาะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับกับพระธาตุอินแขวนกับโอ กิ๊ฟ Channel ในวันนี้ครับผมมาเที่ยวลำพูนเหมือนเดิมครับยังไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดลำพูนเหมือนเดิมครับผม ผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับนี่ก็คือทางเส้นทางทางเดินเท้านะก็คือเขาห้ามเอารถขึ้นข้างบนนะครับก็คือเราจะจอดรถไว้บริเวณตรงนี้ตรงลานตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกไกลแค่ไหนใจศรัทธาครับนี่นะ นี่ประตูเขาจะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่สอง สอง สองต้นเนาะก็คือคอย นี่ครับเหมือนเป็นเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าก็มี บูชาธูปเทียนดอกไม้เพื่อที่จะนำขึ้นไปไหว้พระธาตุ อินแขวนกันนะครับ ข้างบนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันข้างบนนะครับนี่เป็นป้ายบอกยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายพูดจาศีลธรรมนำพา ชีวาร่มเย็นนี่ครับผมโอเคเนาะห้ามนำรถขึ้นไปนะครับ จอดรถไว้บริเวณตรงนี้นะก็จะมีห้องน้ำโอเคเดี๋ยวยังไงเดินขึ้นไปกันนะครับกับโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้เนาะ ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็นี่เดินขึ้นมาแล้ว ผมก็ซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนครับ แล้วก็น้ำเปล่า ไว้ แค่แค่เหนื่อยครับ ก็คือเราต้องเดินขึ้นเขานะท่านผู้ชมต้องเตรียมความฟิตของร่างกายด้วยนะท่านผู้ชมท่านใดจะมาเที่ยวกันที่พระธาตุอินแขวนนะครับจังหวัดลำพูนนี่ครับ สองฝั่งถนนที่เราจะเดินขึ้นไปก็จะเป็นต้นไม้ขึ้นนะ นี่ครับ ตอนที่ผมมานี่เป็นหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์แหละเนี่ย นี่ผมมาอากาศก็ ไม่ร้อนครับ ไม่หนาว ก็ พอได้นะ พอได้พอได้อยู่ พอได้เหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยเดินขึ้นเขานะท่านผู้ชม นู่นนะครับ เดินขึ้นไปอีก สอบถามพี่ที่เขา ขาย ดอกไม้ธูปเทียนเขาบอกว่าอีกประมาณสักสี่ร้อยเมตร ประมาณสี่ร้อยเมตรนะ จะถึงพระธาตุอินแขวน นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ไป ต่อไปครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรมีน้ำดื่มแล้ว <laughs> จะเริ่มแบบเสียงแบบหอบๆเหนื่อยหน่อยนะ เออก็ไกลนะผมว่าจากเส้นทางที่เรามา จากถนนใหญ่นะครับ ตัดผ่านป่ามาเลยนะท่านผู้ชม ถนนก็จะเป็นลูกรังหน่อย ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะไป ตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับคือจะมีป้ายบอกนะทางขึ้นพระธาตุครับเชิญร่วมผู้มีจิตศรัทธาในพลังบุญทั้งหลายร่วมสร้างบารมีทำความดีไว้ในแดนธรรมครับก็คือกรุณาช่วยการขนอิฐทรายขึ้น บนพระธาตุนี่ครับก็คือ เจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมทรายเตรียมอะไรให้เราแล้วก็ให้เราอ่ะหยิบขึ้นแล้วช่วยกันเอาขึ้นไปข้างบนนะครับถือหิ้วกันไปเนี่ยครับเหมือนในรูปรูปภาพเนี้ยก็จะมีเด็กๆครับช่วยกันนะนี่ครับมีผู้เฒ่าผู้แก่นะก็คือขอบคุณที่เดิน เจริญสตินี่เดี๋ยวก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับศีลไม่ได้อยู่ที่พระแต่อยู่ที่การรักษา กายใจธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดแต่อยู่ที่จิตของเรานี่คำคมนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวพระธาตุอินแขวนก็อย่าลืมหิ้วทรายหิ้วอิฐขึ้นไปข้างบนกันด้วยนะครับก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมไว้ support ให้เราเนี่ยครับเนาะ ประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมมาทันทีแล้วผมหยิบขึ้นไปดีกว่านะโอเคไปครับผมพอเดินมาจุดที่สองนี่ก็จะชันหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็ได้มาแล้วนี่ซ้ายครับผมก็หิ้วซ้ายขึ้นมาด้วยเนาะ <laughs> ครับผมนี่ก็สองฝากฝั่งของเราก็จะมีป้ายเหมือนเป็นแบบคำคมอะไรเงี้ยครับเนาะ นี่ครับเขาเขียนว่าโลกไม่ได้วุ่นวายหรอกใจเราต่างหากที่วุ่นวายนะเออ นี่เหมือนคติคติธรรมนะ สองฝั่ง ที่เราจะเดินขึ้นไปครับนะก็จะมีป้ายตลอดนะตลอดเส้นทางนะ ดูไว้เนี่ยนี่ เวลาไม่อาจย้อนกลับไปได้แต่เวลา มีให้เราเริ่มต้นใหม่เสมอ เริ่มใหม่เสมออืม เฉียบคม ไป เดินต่อไปครับ ก็จะเริ่มชันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเส้นทางที่เราจะเดินไปพระธาตุอินทร์แขวนนะ นี่ ฝั่งครับผม นี่ก็จะมีป้ายบอก อีกป้ายหนึ่งนะครับก็คือก่อนขึ้นกับ สักการะ พระพุทธบาท พระธาตุอินทร์แขวนกรุณาแต่งกายให้สุภาพ นี่ประมาณนี้ครับแต่งกายสุภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่จะมาไหว้ ชันขึ้นไปเรื่อยครับนี่ครับ ผู้ชมตอนนี้ก็เดินมาถึง นี่ครับจุด ที่เราต้องการกันแล้วแหละก็คือนี่ครับข้างหน้าผมก็พระธาตุอินทร์แขวนครับแล้วก็จะมีป้ายบอกนะ ที่ ที่ไว้ทรายครับบริเวณที่เราถือขึ้นมาเนาะนี่บริเวณตรงนี้ครับก็คือด้านล่างที่เราช่วยกันถือขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ ก็คือนี่ก็คือบรรยากาศ ด้านบนครับพระธาตุอินทร์แขวนจังหวัดลำพูนครับผม ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาการครับใช้ได้เลยครับ ก็คือทางพระธาตุอินทร์แขวนจะมีพระประจำอยู่หนึ่งหนึ่งรูปนะครับท่านใดจะมาถวายสังฆทานหรือมาทำบุญก็เชิญได้ครับบริเวณตรงนี้ครับ นะ คือสอบถามคนที่ดูแลครับก็คือแกบอก นี่ครับข้างหน้าผมเนี่ยครับก็คือ พระธาตุอินทร์แขวนนะ นี่ครับก็คือตรงนี้จะเป็น ที่ให้เราแบบขึ้นไปกราบไหว้อะไรเงี้ยบูชาเนาะก็จะมีกรุณานำของ นำน้ำขมิ้น ส้มปล่อย ส่งองค์พระธาตุและ เทวดาทุกองค์นี่ครับก็มีป้ายบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าเหมือนเดิมครับบริเวณตรงนี้ ที่เราเข้ามา คือจุดที่เราจะเดินขึ้นไปกราบไหว้สักการะเนาะก็คือกรุณาถอดรองเท้าเหมือนเดิมครับ นี่เนาะบริเวณรอบๆครับก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับบริเวณตรงนี้นะ นี่ครับ สวยงามไหมผมว่านี่นะเป็นสีทองครับสวยงามมาก นี่เนาะ บริเวณรอบๆครับ วันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับที่ผมมานะวันนี้ ก็คือเมื่อวานเป็นวันพระใหญ่นะก็คือ ลุงสอบถามลุงก็คือคนเยอะมากเมื่อวาน ก็คือผมมาอีกวันหนึ่ง ก็คือห้ามขึ้นเหยียบจะมีป้ายบอกอยู่ครับห้ามขึ้นเหยียบแต่เราขึ้นไปได้นะขึ้นไปไหว้ บูชาสักการะได้ครับ กับพระธาตุอินแขวนเนาะจังหวัดลำพูนครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมกราบไหว้ สักการะพระธาตุอินแขวนก่อนนะครับผมกับโอกิ๊ฟ Channel วันนี้ครับ ท่านผู้ชมก็เป็นยังไงนะภาพที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันวันนี้นะนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับมีเด็กๆขึ้นมากันเหมือนกันนี่ วันนี้ นี่ครับก็ นักท่องเที่ยวก็จะขนทรายขนอะไรขึ้นมาเหมือนกันครับบริเวณตรงนี้ ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ก็จะมีทางป้ายบอกนะ ทางไปห้องน้ำครับนี่ท่านผู้ชมท่านใดปวดท้องเข้าห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำไว้รองรับอยู่ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ นี่ครับพระธาตุอินแขวนนะครับท่านผู้ชมท่านใด มาเที่ยวลำพูนหรือว่ามาเที่ยวภาคเหนือก็จะลืมมาเที่ยวกราบไหว้สักการะนะครับพระธาตุอินแขวนเนาะจังหวัดลำพูนครับผม ครับท่านผู้ชม พระธาตุอินแขวนเนาะความเป็นมาของพระธาตุอินแขวนพระธาตุอินแขวน ลำพูนเนาะ พระธาตุอินแขวนนั้นชาวพม่าและชาวมอญเนาะนิยมชาวมอญเนาะนิยมเรียกกันว่า ไทจิโยเป็นภาษามอญครับมีความหมายว่าเจดีย์บนหินที่มี รูปร่างคล้ายศีรษะฤาษีเนาะจากความศักดิ์สิทธิ์และศรัทธาแห่งพระธาตุอินแขวนที่ เผยแผ่มายังประเทศไทยทำให้มีการสร้างพระธาตุอินแขวนจำลองขึ้นตามธรรมชาติที่มีก้อนหินใหญ่ตั้งอยู่ริม หน้าผาเช่นที่พระธาตุหิน หินกิ่วจังหวัดตากนะพระธาตุผาไข่ อินแขวนจังหวัดตากหรือที่พุทธอิท พุทธอุทยานนะครับดอยผาสวรรค์จังหวัดแพร่ และล่าสุดพระธาตุอินแขวน จำลองที่จังหวัดลำพูนนะครับบริเวณ ถ้ำ หิน นี่ครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระธาตุอินแขวนลำพูนมี มีชื่อเนาะเป็นทางการ ว่า พระพุทธบาทพระธาตุอินแขวนในอดีตชาวบ้านและ ละแวกและชาวบ้านละแวกนั้นนะครับได้เห็นก้อนหินใหญ่สองก้อนเนาะริมเพิงผากระทั่ง ครูบา ชัยวงศาพัฒนาเนาะเห็นนิมิตจึงให้ลูกศิษย์ออกตามหาก่อนจะมีการสร้างพระธาตุขึ้นเมื่อวันที่เก้ามีนาครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโดยจำลองลักษณะพระธาตุอินแขวนที่พม่า จากนั้นบน จากนั้นบนลานหินใกล้กับหินก้อนใหญ่ที่มีรอยเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทประทับอยู่อีกด้วยนะท่านผู้ชมก็จะมีรอยพระพุทธบาทประทับอยู่อีกด้วยนะครับบริเวณตรงนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางนะท่านผู้ชมท่านใดจะมาเที่ยวนะครับพระธาตุ อินแขวนนะก็คือจากเชียงใหม่ใช้เส้นทางนะแผ่นดินหมายเลขสิบเอ็ดนะท่านผู้ชมหรือเส้นทางเชียงใหม่ลำปางไปจนถึง สามแยกดอยติเนาะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหนึ่งหนึ่งสี่ เข้าเมืองลำพูนประมาณแปดร้อยเมตรนะครับก็คือเข้าสู่ถนนหนึ่งหนึ่งสี่เข้าเมืองลำพูนจากนั้นเลี้ยวซ้ายเนาะเข้าถนนหนึ่งหนึ่งหก ที่จะไปอำเภอป่าซางผ่านโกดังกระจายสินค้านะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะไปเล็กน้อยแล้วเลี้ยว เลี้ยวเข้าทางเดียวกับพระธาตุสายทองนะ จะเห็นป้ายบอกทางติดอยู่เข้าอีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะท่านผู้ชมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกหนึ่งกิโล ถึงพระธาตุอินแขวนจังหวัดลำพูนครับคร่าวๆนะข้อมูลก็จะประมาณนี้ที่ผมหามาให้ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมท่านใดจะหาข้อมูลเพิ่มก็ไป search หาใน Google ได้ครับ ก็คือ ประมาณนี้นะพระธาตุอินแขวน ชมนี่เส้นที่เราเนี่ย ขึ้นขึ้นมานะนี่ครับก็คือจะมีรอยพระพุทธบาทเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู รอยพระพุทธบาทกันนะครับกับพระธาตุอินแขวนนะ นี่ก็จะมีป้ายคำคมเหมือนเดิมครับก็คือเหนือฟ้าคือความเพียรเหนือความรู้ที่เล่าเรียนคือความพยายามอ่าเฉียบมากเลย นี่ ก็จะมีนี่ครับพระ อุปคุต ถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราจะไป ไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทกันนะครับ ก็นี่ครับก็คือกรุณาถอดรองเท้าเหมือนเดิมครับเนาะ เส้นที่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะนี่ครับก็จะเป็นโขดหินนะครับบริเวณนี้เป็นโขดหินทั้งหมดเลย นี่เขาก็จะทำเหมือนเป็นราวเป็นอะไรให้เราจับนะนี่ครับข้างหน้าผมนี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห ลึกลงไปบนโขดหินเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะเขาก็จะมีมีนี่บอกอยู่มีมีรูปบอกอยู่คือรอยรอยเดิมเนาะ นี่ประมาณนี้ จะมีการดูแลตกแต่งเพื่อที่จะให้ แข็งแรงหรือไม่ ไม่นี่ครับไม่ไม่ยังไงนะไม่ ไม่ผุพังตามกาลเวลาอะไรเงี้ยก็เลยสร้างเพิงสร้างอะไรขึ้นมาปิด นี่ครับ นี่นะท่านผู้ชมรอยพุทธบาทครับ ท่านผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับทริปมาเที่ยวพระธาตุอินแขวนจังหวัดลำพูนกันนะครับ ก็คือ มันก็โอเคนะผมว่าเดินขึ้นเขาเนาะเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีรอยพระพุทธบาทด้วยครับก็คือท่านผู้ชมสามารถจะมาไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทได้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งครับที่ผมแนะนำนะผมชอบนะก็คือแบบเชิงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยได้ออกกำลังกายด้วยเดินขึ้นเขานะท่านผู้ชม ก็หลายร้อยเมตรอยู่ครับก็คืออย่าลืมนะท่านผู้ชมท่านใดมาก็อย่าลืมขนทรายที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมมาให้เราเอาขึ้นมาด้วยเผื่อที่ทางทางวัดเขาจะทำนู่นทำนี่อะไรก่อสร้างอะไรเงี้ยครับท่านผู้ชมก็คือ ผมว่ามันเป็นแหล่งพักผ่อนได้นะคือลมเย็นสบายอะอยู่เขาเงี้ยมันมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือพักผ่อน เย็นสบายนะพักผ่อนวันหยุดอะไรเงี้ยพาลูกพาหลานขึ้นมาเที่ยวได้ครับกับที่ลำพูนเนาะก็คือเส้นทางก็ที่ผม ที่ผมได้ได้บอกไปแล้วก็คือที่ผมหามาให้นะท่านผู้ชมท่านใดก็ ยัง ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ search หาใน Google อีกก็ได้ครับจะได้แบบอ๋อเป็นอย่างนี้บางทีผมพูดไปท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยถ้าท่านผู้ชมท่านใดว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้ครับพักผ่อนได้เชิงธรรมชาติครับกับ โอ กิ๊ฟ Channel นะกับที่พระธาตุอินแขวนครับจังหวัดลำพูน ไม่ไกลครับไม่ไกลมากถ้าท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวมาเที่ยวเหนือนะเที่ยวเชียงใหม่ลำปาง หรือว่าผ่านลำพูนก็แวะมาได้นะท่านผู้ชมครับผมคนสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก โอ กิ๊ฟ Channel นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ โอ กิ๊ฟ Channel เนาะทำคลิปใหม่ๆดีๆออกมาท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบรายการด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผมครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เดินลงมานี่ไอ้ด่างวิ่งตามมาผมตกใจหมดขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยนึกว่าอะไรเออเดินเพลินๆอยู่ ได้ยินเสียงนะฟูเหมือนใบไม้อะไรเงี้ยมองไปโอ้ยด่าง ตกใจหมดวิ่งกลับผมเปล่าวะ <laughs> ตกใจเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ขนลุกเลยเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้ไงผมมองไปอะไรวะหมา โอ้โหขนลุกเลยตกใจโอเคครับผม เอาผมเปล่าท่านผู้ชมเนี่ยดูเดินเนี่ยเออเดินมากับผมเฉยเลย เนี่ยมีรอด้วยมีรอด้วย <laughs> มองหน้าด้วยเป็นตัวเมีย <laughs> อีกตัวหนึ่งวิ่งไปนู่นแล้วโอเคครับก็ เสียงหัวเราะนิดหน่อยๆนะท่านผู้ชม <laughs> ตกใจหมดโอ้โห นึกว่าตัวอะไรวิ่งตามมา กุ๊ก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 โอ้โห อยู่ข้าวว่ะเนี่ยตัวผอมไหม <laughs> เออมีสองตัววิ่งหยอกกันมาเมื่อกี้ เดินเพลินๆอยู่โอ้โห คิดอะไรเพลินๆอยู่เดินคนเดียวเลยนะกลางป่ากลางเขาอะไรเงี้ยเออ เดินตามผมมา